Holysai
Dunu Titan S เป็นหูฟังรุ่นเล็กสุดของค่าย Dunu เป็นหูฟังที่ถูกพัฒนามาจาก Titan ซีรีส์รุ่นก่อนๆ ซึ่งเป็นซีรีส์หนึ่ง Dynamic Driver ที่ถูกจูนมาให้เป็นทาง Audiophile มากกว่าไปทาง Bass Head อย่างซีรีส์ Falcon โดยเจ้า Dunu Titan S นั้นทำราคาออกมาได้ช็อกตลาด สวนทางกับดีไซน์ที่ดูหรูดูแพงไม่แพ้ของหลักหมื่น มีคอนเซปต์ของการออกแบบเป็นธีม cyberpunk ดีไซน์โฉบเฉี่ยว มาพร้อมกับราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ไม่ใช่หูฟังตัวราคา เจ็ดพัน ถึง แปดพัน หลักหมื่นแต่อย่างใด และแน่นอนว่าคุณภาพระดับแบรนด์ Dunu นั้น ทั้งงานประกอบและเสียงของเจ้า Titan S ตัวจริง ย่อมดีมาคู่กันไม่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวังอย่างแน่นอน Dunu Titan S นั้นขับเคลื่อนด้วยไดรเวอร์ Dynamic ขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร มีไดอะแฟรมแบบโพลิเมอร์คริสตัลเหลวหลายชั้นประกอบกัน ขับเคลื่อนด้วยแม่เหล็กนีโอไดเมียม เอ็น ห้าสิบสอง มาพร้อมกับ Voice Coil CCAW น้ำหนักเบา ทำให้ตอบสนองแต่ละย่านความถี่ได้ไวขึ้น และ Housing ออกแบบเป็น Dual Chamber ทำให้ได้เวทีและมิติเสียงที่ดีเยี่ยม ลงตัวในสไตล์ของ Dunu body งานประกอบนั้นเนียนมือ ทำจากโลหะ zinc alloy ความหนาแน่นสูง และมีน้ำหนักเบาเพียง สิบเจ็ด กรัมต่อข้างเท่านั้น มาพร้อมสายหูฟังถักผสมระหว่าง สายทองแดงผลึกเดี่ยวและสายทองแดงชุบเงินความบริสุทธิ์สูง ขวด สอง pin ศูนย์จุดเจ็ดแปด หัวปลั๊กขนาด สามจุดห้า มาตรฐาน มีความต้านทานอยู่ที่ สามสิบสอง โอห์ม ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับกลางๆสำหรับ ไอ อี เอ็ม มีค่าความไวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล ตอบสนองย่านความถี่อยู่ที่ ห้า เฮิรตซ์ถึง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ แน่นอนว่าครอบคลุมช่วงความถี่ที่ผ่านมาตรฐาน Hi-Res Audio แล้วนั่นเอง เมื่อเราแกะกล่องออกมา สิ่งที่จะพบก็คือ ตัวหูฟัง Dunu Titan S สายหูฟังถักผสมระหว่าง สายทองแดงผลึกเดี่ยว และสายทองแดงชุบเงินความบริสุทธิ์สูง ขั้วสองพิน ศูนย์จุดเจ็ดแปด หัวปลั๊กขนาด สามจุดห้า มาตรฐาน จุกหูฟัง สาม แบบ แต่ละแบบมีขนาด เล็ก กลาง และใหญ่ อย่างละหนึ่งคู่ โดยมีจุกซิลิโคนแข็งมาตรฐานย้วยยากสีเทา เป็นจุกที่ให้เสียง balance หนึ่งชุด จุกสีดำแกนน้ำเงินเนื้อนิ่ม หนึบ เป็นจุกที่ให้เสียง vocal หนึ่งชุด จุกซิลิโคนสีดำแกนแดงหนึ่งชุด ซึ่งเป็นจุกที่เน้นเบส คลิปหนีบเสื้อ กระเป๋าซิปหนังเทียม พี ยู สีน้ำเงินหนึ่งใบ และใบคู่มือ งานประกอบของ Dunu Titan S นั้นดูหรูหราเนียนมือ ดูแพงมากๆ ยิ่งส่วนเว้าส่วนรูระบายอากาศบน faceplate ให้อารมณ์แบบ cyberpunk ตามคอนเซปต์เขาเลย ดูแพงเกินค่าตัวไปพอสมควร ส่วนสาย Stock Cable นั้น ตรงขั้วทำออกมาได้เรียบเนียนไปกับตัวหูฟัง ตัวสายนั้นค่อนข้างเล็ก และเบา บนตัวสายจึงมี Rubber Strap เพื่อใช้รัดสายหูฟังเอาไว้ เสียงโดยรวมนั้น Dunu Titan S ให้เสียงไปโทน bright neutral และ W shape เล็กน้อย โดยย่านที่เด่นที่สุดจะเป็นเสียงร้อง แต่ไม่ทิ้งเบสและแหลม ให้เสียงที่ครบถ้วนทุกย่าน สะอาด ไร้สากเสี้ยน ไม่เสียดหูเลยแม้แต่น้อย การทอดตัวทั้งเสียงต่ำและสูงทำได้ดี แนวเสียง ย่านต่ำ เบสลูกปานกลาง speed ไว ลงลึก โฟกัสหัวโน้ตนิ่งมากๆ ปริมาณเบสนั้นจะเป็นไปตามซอสที่ใช้งาน แรงปะทะอยู่ในระดับปานกลาง ในย่านนี้จะเด่นช่วง sub bass มากกว่า mid bass หรือ upper bass สามารถฟังเพลงได้แทบทุกแนว หากจะฟังพวกร็อก เมทัล อี ดี เอ็ม หรือฮิปฮอปให้มันสะใจ อาจจะต้องจับคู่กับ DAC amp หรือเครื่องเล่นเพลงพกพาที่ให้ย่านต่ำค่อนข้างมาก ย่านกลาง เสียงร้องของ Dunu Titan S นั้นจะออกไปทางอิ่ม หนา เป็นธรรมชาติ พุ่งนำหน้าวงดนตรี image เสียงร้องใหญ่เล็กน้อย ไม่บดบังดนตรีอื่นๆ โฟกัสเสียงร้องแม่นยำ สมจริง ไม่พบความแหบแห้งของเสียงร้องหญิงและเสียงร้องชายเลยแม้แต่น้อย เสียงดนตรีย่านกลางทั้งกีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์อะคูสติกนั้นทำออกมาได้ดีเยี่ยม ให้ image และโฟกัสที่ชัดเจน เสียงเครื่องสีเครื่องเป่านั้นทำได้ลื่นไหลดีมากๆไม่มีสะดุด ซึ่งย่านกลางเป็นย่านที่ชูโรงของเจ้า Titan S เลยก็ว่าได้ ย่านสูง ใส โป่ง ไปเสียงทอดตัวได้ไกลระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้ละเอียดเป็นประกาย ให้รายละเอียดที่ดีในระดับหนึ่ง เป็นเสียงสูงที่ฟังสบาย ไม่มีอาการเสียดหูเลยแม้แต่น้อย ทำให้ฟังเพลงได้หลากหลายแนว เวทีและมิติ ให้เวทีเสียงที่กว้างมากกว่าด้านลึก ด้านกว้างนั้นกว้างมากพอสมควร แต่ไม่ได้โล่งจนรู้สึกโหวงเหวง ช่องไฟชิ้นดนตรีนั้นอยู่ในระดับที่ดี การแยกแยะชิ้นดนตรีนั้นทำได้ดีในระดับหนึ่ง การขับ เป็นหูฟังที่ขับได้ไม่ยากมาก ถ้าจะหา DAC amp หรือเครื่องเล่นเพลงพกพาสักตัว ผู้รีวิวขอแนะนำให้เน้นแนวเสียงไปทางที่ผู้ฟังชอบ และ sound quality มากกว่าเรื่องกำลังขับ ผู้รีวิวขอแนะนำ DAC amp หรือเครื่องเล่นเพลงพกพาดังต่อไปนี้ Sound Magic เอ สามสิบ หรือ เอ สามสิบ ไอ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หรือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ฮาคุเก Dongle หางหนูจากค่ายฮาคุเก ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท FiiO เค เอ สาม ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Shanling ยู เอ สอง ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Shanling คิว หนึ่ง ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท Shanling Up ห้า ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับหูฟัง Dunu Titan S นั้น เป็นหูฟังที่ดีไซน์สวยงามมากๆ จนไม่อาจละสายตาได้เลย ให้แนวเสียงที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆ ถึงแม้จะ boost ย่านกลางและเสียงร้องให้นำหน้าเวทีออกมาพอสมควร หากใครที่ชอบเสียงร้องนำๆ สะอาด เบสไม่กวน รายละเอียดเสียงดีเป็นธรรมชาติ ค่อนไปทาง reference หูฟัง Dunu Titan S นั้นตอบโจทย์ได้ดีมากๆ โอเคค่ะทุกๆคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย และอย่าลืมคิดถึงหูฟัง คิดถึง Holysai ร้านขายหูฟังคุณภาพดีต้อง Holysai สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ